รอลิฟต์ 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 1 ทุ่ม 8 นาที อาคารมหานคร ชั้น 74 เข้าแถวรอลิฟต์ กลับบ้านใครบ้านมัน ไอ้พวกนี้คงไม่ได้กลับบ้าน คงกลับโรงแรม เพราะต่างชาติทั้งนั้น ต่างชาติทั้งนั้น คนไทยน้อยมาก คนไทยนับหัวได้ นอกนั้นต่างชาติ ค่าดูแพงมาก 2,400 2,400 นะค่าดู พูดต่างชาติกันทั้งนั้น เข้าแถว 29 มกราคม 2569 เข้าแถวรอลิฟต์ จากชั้น 74 ร้องแล้ว เด็กร้องแล้ว เข้าแถวรอลิฟต์ ตึกมหานคร นี่ แมงกะพรุนนี่ เนี่ยที่ไปถ่ายมาแล้วนะ ชั้น 4 อันนี้อยู่ชั้น 4 เนี่ยแมงกะพรุนเนี่ย ไปเที่ยวตรงนี้มาครึ่งชั่วโมง เนี่ยดอกไม้เนี่ย ตรงนี้อยู่ชั้น 4 นะ ค่าดู 1,200 เหมือนกัน เนี่ย ที่ไปดูมาแล้ว มหานคร ดูคนเดียวอีกต่างหาก น่ากลัว ไม่มีใครไปดูเลย คนดูน้อยมาก มันให้เดินวน เดินวน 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 เดินวนลงลิฟต์ที่ตึกมหานคร อุ๊ย 3 นาทีผ่าน 3 นาทีผ่าน